สวัสดีครับผมก็ มานะครับ ส่งยางกันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นสูตร RH 20-1 นะครับผม เป็นยางที่ใช้ยิงในท่าหลังหูนะครับ พร้อมใช้งาน มัดเรียบร้อยนะครับ มัดหนังรองเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ไอหนังรองตัวนี้เนี่ยมันจะใช้สำหรับลูก 6 มิล ถึง 8 มิลนะครับ ถ้าเอาไปใช้กับพวกลูก 10 มิล 12 มิล 14 มิล พวกนั้น หนังรองจะเล็กนะครับผม คือ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกเนาะ ก็บอกก่อนละกันนะครับ หนังรองที่ผมใช้จะใช้สำหรับลูก 6 มิลถึง 8 มิลนะครับ ก็โดยทั่วไปแล้วเขาจะเล่น 8 มิล นะครับ ลูกเหล็ก 8 มิลนะ แล้วก็สำหรับพวก 10 มิล 12 มิล 14 มิลเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ก็มีบ้างนะครับที่ใช้ลูกใหญ่ๆ นะครับผม ก็ ลูกเล็กจะได้เปรียบในเรื่องระยะเนาะนะครับ ลูกใหญ่จะตกเร็ว นะครับ ลูกเล็กจะระยะลูกตกจะค่อนข้างไกลนะครับ ถ้าใครที่ยิงเป้าในระยะไกลๆก็ให้เลือกเป็นลูกเล็กนะครับ ถ้าใครที่ยิง เป้าระยะใกล้ๆก็ลูกใหญ่นะครับ ลูกเล็กกับลูกใหญ่มันต่างกันยังไงเดี๋ยวจะทำคลิป ออกมาให้ชมกันแล้วกันเนาะนะครับ จะได้ ให้ความรู้กันไปนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวส่งให้นะครับผม